สามจบ
ตั้งนะโมกันบ่ปู่
ตั้งนะโมแล้วก็ถวายรถ ปัจจัยของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ทีนังปัจจยทานังอธิฐานิ อ๋อ แก้วแก้ววงมานิพพานปัจจโยโหตุ
อยากได้
จะจะจะให้พรภาษาบาลีขออนุญาตอาจารย์
ครับ เว้าแฮงๆแน่เขาเจ้าเขาเจ้าหูบ่ค่อยดีปานใด
โอ้
เว้าแฮง
ตั้งแต่พัดผมหูหนวกผมบ่ค่อยได้ยินปู่เดี๋ยวนี้
เด้
หูบ่ค่อยดีปานใด
โอ้เอา ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดา ครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่เคยให้ทานร่วมงานการทั้งหลายขอจงมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด
สาธุ
ตาโลธรรมาวัฏสันติอายุวันโนสุขัง บาลังสา
ธุ
นี้ อนุโมทนาน้อมในธรรมพุทธบาทสลัดลบดู
ปูวัดวัดนี้ชื่อว่าจังใดก็ค่ะปู
ตามคน นะ
วัดนี้ชื่อจังได
วัดป่าเทโพทอง
ป่าเทโพทอง
อย่า
วัดป่าเทโพทองบัดนี้
เจ้าบ้านก็ซื้อโพ
ครับผม
ป่าอยู่วัดป่าโพเททองเด้อแม่
วัดป่าเทพโพทอง
เทพโพทอง
วัดป่าเทพโพทอง
นั่นเด้อตูโค้งมันตูคือ สายากับที่ตาโพสายาตาโพ
ครับผม
ฮะ
บัดบัดนี้เปลี่ยนที่เด้บัดนี้ปู่
พ่อพ่อเด้อ
อัน ได้ยิน
มา
หลวงพ่อเราว่า
ฮะ
ว่าเพิ่นฝันนี่ว่าแม่นหลวงปู่นี่ล่ะฝัน ได้ทุกงวดทุกงวดให้ว่าฝันถูกมาตลอดให้ว่าสิบบ้านซ่าหาบ้านลือว่าซั่น
โอ้ยหาย่องไง
ก็เลยว่า
แม่นบ่
เออถือบ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกปู่แต่ว่ามื้อนี้ก็ให้ว่ามาขอโชคขอชัยนำพระเจ้าได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกุศลทั้งวัดทั้งว่าเนาะปู่เนาะ
เออมันก็
ครับ
การ เฮา ความหวังของเฮามันก็ยอมหวังในสิ่งที่หวังเอาไว้อะเนาะ
ครับ
อาจจะถ้าลางเที่ยก็ ผมว่าว่าหวังหวังเนี่ยหวันเนี่ยมันเป็นจริงก็มี
ครับ
ทางเที่ยตัวก็มีเด้อ บ่เป็นอันนี้แนวจอกอยู่น้ำนี่
ครับ
ไหลมันไปมันมาบ่มีหากเลย
ดีแท้
งวดก่อนก็ว่าได้คักแต่บ่ปู่
โอ้ยก็บอกอาจารย์ ท่านอาจารย์เพิ่นก็ว่าพักแล้วแต่ว่าจักบ่ถูกไหมพิเศษละแต้มสองแต้มนี่ไหม
โอ้
ตีบ่เป็นอาจารย์เพิ่นเพิ่นซื้อโยมผู้เพิ่นสลาดเพิ่นซื้อทำซื้อรัดทั้งไก่ทั้งเทิงไว้ดีเพิ่นก็ถืออยู่
โอ้
บัดนี้งวดนี้แล้วสิ
เว้าแฮงๆเพิ่นน่ะเพิ่นหูหนวกหูบ่ดี
ความฝันให้ฟังเด้อ
ครับ
สิสิเว้าความฝันให้ฟัง
ฝันงวดนี้บ่ปู่คือฝันงวดก่อน
เอองวด งวดนี้ล่ะฝันแต่มื้อ
เว้าแฮงนะหู
ครับผม
มื้อต่องวดพุ่นน่ะ
บ่ดี
ครับผม
ฝันแต่วันที่ อ่าสามบ่ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
วันที่สามมาล่ะแบบ ที่แรกเอ้าแต่เก่าก็มาบอกต่องวดเนาะบัดนี้บ่ฝันก็บ่ฝันดอกซาดฝันแล้วก็บ่ถูก
อืม
ก็เลยว่าบ่ถูกแล้วอย่ามาบอกอีกเด้อซั่น
ครับ
บัดนี้มิ่งไป คือจัง เป็นย่างย่างย่างไปจักว่าย่างไปไสเห็นรถสิบล้อ สิบล้อหรือมันหกล้อแต่ว่าใส่ไม้เต็มเลยไม้อัน อ่า ตัดคาเม็ดนึงเห็นไหม
ครับผม
เต็มเก็บเพียงบองเพียงอันตัวถังเลย
ครับปู่
จอดจึ๊บรถสิบล้อมันหกล้อนี่ล่ะมันบ่บ่ได้เบิ่งล้อมันแหม
ครับ
แต่ว่าคิดว่าสิบล้อเจ้าของว่าเบิ่งจังนึงก็คือหกล้อ
ครับ
โอ้ล้อ สามหัวมันดอกพอจอดปุ๊บมันสิเว้าขึ้นว่า
เว้าแฮงนะหู
มันเว้าว่า
อืม
มาเอาเด้อมาเอาเด้อไผอยากได้อึ่งว่าซั่นว่า สิขายหาโตต่อบาทว่าซั่น บาทนี่ เอ้า พอดีตะมาเหลียวขึ้นไปหลังหลังมันมีเข่งนึงซ้ำเพียเข่งเข่งอึ่ง
ครับ
อันอันไม่มันเพียงหลังคาบ่เข่งอึ่งสิพ่นพ่นอัน
ครับ
พ่นอันคือบ่เฮียนู่นนี่มันแล่นมา
ครับ
เดี๋ยวไปอึ่งอึ่งตัวนึงบักซ้ำเพียอึ่งเผาแหม
ครับผม
ไข่ แม่ไข่ดิเดี๋ยวเบิ่งมันไข่ไข่แหม
ครับ
มันก็บ่โดดออกเนาะว่าซั่น เอ้า แม่นอีหลีบ่ว่าซั่นแม่นว่าซั่น อันสงสัยคนขับรถล่ะเว้าอยู่ในรถนั่นล่ะ
ครับผม
ได้ยินเสียงมัน ว่ามันโซเฟอร์ล่ะเว้าว่ามาเอามาเอาไผอยากได้อึ่งหาโตต่อบาทว่าซั่น
ครับ
โอ้สิเอาน้ำหมู่อยู่ผู้นั้นก็สิเอาผู้นี้ก็สิเอาไปหาถังมา บัดเขาเจ้า
เว้าแฮงนะหูหนวก
กำลังสิโจมอึ่งมา
ครับ
บัดนี้ว่าหาถังถังจำบ่ได้คักเนี่ย
ครับ
นับเบิ่งนับกลับไปกลับมาจังซี่ล่ะมันจะคนว่ามันก็สิมาญาติกันคักแต่เจ้าของสิได้น้ำหมูบ่น้อซั่น
ครับ
อันนี้ถังข่อยเด้อนี่ว่าซั่นข่อยก็สิเอา ซุมโยมก็มาหลาย มา ถังอัน สังกะสีก็มี
ครับ
ถังโลก็มี
อืมสิมาเอาอึ่ง
อืมถัง สิเมาอึ่งพอดี กำลังตกลงว่าสิเอาละ เลยหูเมีย บ่ทันได้เอาซ้ำจักสิได้บ่
อืม บ่ทันได้อึ่งจ้อย
บ่ทันได้แม่ถังก็ยังเป่าอยู่
ครับ
ผู้สิผู้สิเอานั่น ผู้นั้นก็สิเอาผู้นี้ก็เอาทาเอาถังอีกสิเอาถังมาเห็นไหม
ครับ
เลยรอเร็วๆเร็วๆมันได้ถึกเนาะมันถึกญาติกันนะญาติ <laughs> เลย
ตีตีปัญหาให้เขาโยมเขาเจ้าฟังนะตีปัญหาเว้าแฮงนะหูหนวกเด้อเพิ่น
ตี เลยตีว่า หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่มันว่า มันว่าหนึ่งบาทบ่
ครับ
หนึ่งบาท ตัวละหาตัวตัวตัวบาท ห่วย ว่าตัวว่าตัวละสิบบาทก็ยังสิซื้ออยู่คิดว่าอยู่เนาะ เออคิดว่าอยู่เว้าอีหยังต่อหาตัว ผมก็สิเอาผู้นั้นก็สิเอานั่นล่ะเลยหูเมียเลยบ่ทันได้อึง
อืม
จักสิถูกบ่ถูกบาดนี้
บ่ตีตีปัญหาให้โยมฟังนะ
แต่ว่า ตีตีคันคันข้าน้อยเลยตีว่า หนึ่ง หนึ่งอ่าสี่ห้าบ่อาจารย์หรือหนึ่งสี่หก มันบ่มั่นใจปานใดแหม เออ เออ
หนึ่งสี่ห้าหรือหนึ่งสี่หกนี่บ่ปู่บ่
เออว่า
ประมาณนี้ละมัน
แต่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 ล่างล่างนี่สงสัยจะเป็น เป็นเป็นสิบหรือเป็นห้าหกหกห้าเนี่ยจำบ่ได้ล่าง
ล่างนี่น่าสิเป็นหนึ่งศูนย์บ่ปู่
อืม
หนึ่งศูนย์หรือห้าหกหกห้านี่ล่ะติ
เออสองตัวเนี่ย
ว่าไปไสก็โอ้แม่นล่ะบัดนี้เนาะหนึ่งศูนย์
มันมันมันคือว่ามันสิบล้อหรือหกล้อ
กับห้าหก
มันจอดกึกหันหน้าไปทางพุ่น หันหน้าข้างน้อยก็เดี๋ยวเบิ่งอยู่สิซ้ำนี่ซ้ำ กำแพงนี่ไหม เดี๋ยว
ล่าง
ป๊าดโธ่ มันใส่มาอย่างมันคือสิเอาอึ่งมาขายมันคือบ่เอาแต่อึ่งมันเอามาใหม่มานำหยังหลายแต่ซั่น
ครับ
ก็ว่ามันสิมีหนึ่งนำ
หนึ่งมาจากไสสี่มาจากไสห้ามาจากไสอธิบายให้โยมเขาฟัง
เอา มันสี่ขาได้อึ่ง
โอ้เอิงมันเปลี่ยนสี่ขาปู่เลยตีสี่
เออมันมีสี่ขาไหม
ที่มาของสี่
เออ
ห้านี่เด้ปู่
ห้านี่ก็มันมัน
หาตัวตะวัดบ่
หาหาตัวต่อบาทไหม
โอ้ห้าตัวต่อบาท
เออ
หนึ่งมาจากห้าตัวต่อบาทนี่ล่ะติ
คักปานนั้นเด้ เออก็คิดว่าแต่ว่า
ครับ
คันบ่ถือจะไปโทษเด้อ
ครับ
เออก็สิ โอ้ฝันแล้วบัดนี้ผมเมียขึ้นมาห้วย
เอาเข้ามาเลยค่ะ
เออเออเอาเอานั่งนั่งตั้งเอาเก้าอี้เพิ่นก็ได้
บ่บ่ อันนี้นั่งฟังซื่อๆดอก
บ่เออขอเจริญพร
โอ้ห้าตัวต่อบาทที่บอกปู่
หลาย เออเออ สาธุสาธุ
ให้ว่าที่ไปที่มาของของหนึ่งสี่ห้านี่คือห้าตัวต่อบาท อันหกมาจังใดบัดนี้ปู่
หัวกันว่าว่ามันรถหกล้อบ่ว่านี่ล่ะเบิ่ง
หกล้อหรือสิบล้อ
นี่ล่ะมันสงสัยตัวนี้ล่ะ
ครับผม
ก็เลยสง บ่ได้เบิ่งคักไหม
ครับ
ที่แรกว่ามันสิบล้อล่ะบัดเบิ่งไปเบิ่งมามันคือ มันสิแม่นหกล้อบ่ซั่นดอก
เบิ่งเบิ่งจังไดคือว่าเป็นเลขบนเพราะมันอยู่อยู่เทิงไม้บ่
เออมันอยู่เทิงไงอาจารย์
โอ้
มันข้างข้างโพขึ้น
อยู่เทิง
อันสมควรนี่รถแล่นมานี่สมมันสิเหียพุ่นเด้
บ่เฮีย
บ่เฮียจอดปุ๊บเดี๋ยวไปเห็นอึ่งเดี๋ยวเมาๆอยู่แผงตัวซ้ำ
อืม
อ่าตัวนี้ล่ะใหญ่กว่า
ตัวบักใหญ่เลย
สิเอาตัวนี้กันล่ะเด้อก่อนหมู่ว่าซั่นคิดว่า
เด็กมันนี่ล่ะที่บอกปู่
เออพี่แม่เดี๋ยวเมาๆอยู่ หาตัวต่อบาทเลย มันละญาติกันนั่นซุมสิมาซื้อก็ได้บาทนี่ซุมสิมาซื้อเอาหาตัวต่อบาทผู้นั้นก็สิเอาผู้นี้ก็สิเอาคันซั่นพวกก็ไปหาถังมาข่อยก็สิเอาคือกันก็เลยว่าจังซี่ ถาผู้นั้นก่อนผู้นั้นก็ไปเอาถังอยู่เลยนับเบิ่งมันมีหาหาถังแล้วนี่ วันนี้ข้าน้อยก็เลยว่าสิเป็นผู้ว่าสิเป็นผู้จับแบ่งเด้ อย่าเฝ้าเด้อข่อยสิแบ่งว่าซั่น ให้เอาล้อเล่าเลยหูเมียซาบ่ทันได้แบ่งซะ
อืม ก็
อึงอึงก็ยังบ่ทันลงมาจากพุ่นดิยังอยู่พุ่นอยู่ที่อึงแต่ว่าถังล้อไปแล้วซุมสิเอานี่อ่าเอาขึ้นนั่นเอาลงมาแท้ล่ะว่าซั่น ก็เลยหูเมีย
โอ้เออ
เจ็ดเป็นเจ็ดซะบ่ฉันคิดอยู่เนี่ยหนึ่งเนี่ย
โอ้หนึ่งนี่ติ
อืม ว่าสิบเก้าตัวเดียว สิบเก้าปีอายุผมน่ะ
ครับผม
โอ้ยขันสิบเก้าปีไปไปข่อยบ่ข่อยบ่รับดอกบวชเณรได้อยู่แต่ข่อยบ่มักเณรข่อยอยากได้พระมาอยู่นำ
ครับ ครับผม
เณรมันใส่ยากวางอยู่นะ
โอ้
บัดนี้เขาเลยโทรมา โอ้ยหลวงตาซั่นฉันนั่งสมาธิ โตแดงครึ่งเลยลอยมาซั่น เจ็ดเก้าตัวเดียวเลยว่าซั่นโอ้ยบัดได้เลขหนึ่งข่อยมันเป็นเลขเจ็ดตัวซั่นว่าซั่น
อืม อืม
ว่าเลยสิโทรบอกอาจารย์จับโทรศัพท์มาโทรศัพท์เพิ่นบ่ได้ใจซะละ
ครับ ครับ
อาจารย์ซื้อในเด้อตัวเดียวเลย
อืม
เจ็ดเก้านี่ล่างพุ่นดิมั่นใจปานนั้นดิ
โอ
อืม้
ตัดติ
บาดบ่ขันซั่นเว้ย คิดว่าอาจารย์ได้อยู่บาง หลายพันเด้อ
อันนี้เออมาตัด
นั่นล่ะ
พอปันของท่องนี่เรา
แต่ว่า ความฝันมันก็คือว่าแล้วเนาะ
ว่าพื้นความฝันมันก็
เกิดมา
เนาะปู่เนาะบ่ได้ว่าดอกว่าเว้าแล้วก็ได้
อืมสูตร
อืม
อันอันพระภูมิตรงนี้สมัยก่อนเนาะขออนุญาต
เดี๋ยวไปเบิ่งเอาแม่คือตัดออก
อาจารย์สมัยก่อนเขาเจ้าว่าบัดเอาคนมาขอจังมาสิ เพิ่นจะให้เป๊ะๆดินี่หลวงปู่หลวงปู่ขาวอยู่นี่หมู่กองหินเพิ่นอ
ไม่แม่ฟัง
โอ
ยู่
้
กองหิน
โอ้กอง
อันนี้สมัยก่อนสมัยพญาขอมนี่
ครับ
ตรงนี้มันสิมันสิเป็นไอ้ เป็น
เป็นสถูปเก่า
เป็นพระเป็นที่ที่อุจจาระปัสสาวะของพญานาค
โอ
เนี่ยพญานาคอยู่หนองหานนี่
้ ครับ
ที่เฮ็ด อันหนองหานลมนี่หนองหานกะลม
ครับผม
อันก้อน ทั้งพื้นนี่ขุดลงไป ขุดลงไปประมาณซ้ำนี่มีแต่พื้นหินไปดิข้างใต้นี่
โอ้ เป็นหิน
เป็นเป็นพระลานหินหินอัน บ่แม่นหินภูเขาดิหินลูกรังเป็นคือจังเฮา
หินศิลาแลงครับ
อืมคือจังเฮาอัน
ศิลาแลง
เอ่อเทปูนไว้นี่
ครับ
ไปฮอดหนองหานพุ่นฮอดพุ่นดิสุด
แสดงว่าดินอยู่นี่ถมขึ้นสูงขึ้นเนาะ
ไปเออถมเขาเจ้าถมขึ้นเขาเจ้าดินทะเลบัวแดงมาถมขึ้นซื่อ
ครับ ครับ ครับถมดินถมขึ้น
เออแต่อาตมาบ่ทันได้บวชอาตมา
อืม
อาตมามาข้าน้อยมา มาเบิ่ง มีแต่พระลานหินเบิดแม่อาจารย์ เลยจนว่าคิดว่า สิ สิสิเอาบ่นอเมีย เอาบ่ฮึบ่เอานอสิมาบวชอยู่นี่ซะบ่เขาเจ้าคือว่าวัดวัดจังใดคือมีตั้งแต่ศาลพระภูมิ บ่มีวัดเดะแต่กี้ มีแต่ต้นไม้ก็ก็บ่มีมีแต่โนนซื่อๆโนนซื่อๆต้นดอกมะเขือบ้าต้น แต่ว่าเป็นพระลานหินจนว่าคันเฮาเหลียวมาเฮาขึ้นเทิงเทิง ที่เครื่องบินหรือเฮาอยู่โลกพระจันทร์เฮาเหลียวมานี่ หินตัวนี้มันสิออกแสงคือกันกับเดือนดาวที่เฮาเหลียวขึ้นไปบนโลกพระจันทร์
อืม
มันสิแต่ขนาดเฮาเบิ่งอยู่จังซี่เฮาย่างไปนี่มันสิแดง แดงแบบ สีเลือดสีเข้มเลยสีในเม็ดบักขามน่ะ
ครับผม
หินแบบนั้นล่ะ ในบักขามน่ะมันสิตั้งแต่พี่แล้วตั้งแต่ซื้อประตูลงไปหาหนองน้ำโค้งมาฮอดพูน เดี๋ยวไปอ้อมไปทั้งพูนก็เป็นพระลานหินเบิด
แถวนี่
อืมพระลานหินเบิดดิ
อืม
จังว่าเลยว่าสิมาบวชอยู่นี่ก็นะกูบ่เอาเมียดอกเว้ยบัดนี้เลยมาเว้ากับศาลพระภูมิโอ้ยผู้ข้าอยากบวชอยู่นี่เด้จังไดน้อก็เลยไปขอพ่อใหญ่พ่อใหญ่เราเล่าสู่เรามามาพักอยู่พ่อใหญ่ที่วัดบ้านหม้อนี่เขาเจ้าเอิ้นบ้านหม้อเด้
ครับ
แต่ก่อนว่าวัดบ้านหม้อนี่มันฮอดไสโอ้ยก็ฮอดหนองหานทางพี่ก็ได้ทางนี้ก็จดที่พ่อใหญ่ล่ะเอาจั่งซี้ซะข่อยสิขอเจ้าจักไร่สองไร่ตื่มกันข่อยบ่มักโน่นข่อยสิตั้งหม้องพักพาอาศัยอาสมบทนี่ต่อกับหนองหานนี่แหมโอ้ยลูกลูกมันก็หลายคนคันสิให้ก็ซื้อพอแล้วซั่นบ่ขอซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
พ่อใหญ่นั่นเลาเลยบ่ให้
อืม
เราเราเลยว่าบ่บ่ให้ดอกคันอยากได้อีหลีไปเบิ่งลูกสาวพ่อไปว่าซั่นเลาบ่อยากให้เราเอาเป็นลูกเขยวะ
อื มอันที่ไปที่มา
โอ้ยไปเบิ่งแล้วบ่มักบัดนี้เออบ่มักเออพ่อใหญ่ผู้ใหญ่เดะ
ครับ
คนคนเจ๊กไหหลำเด้เลามาอยู่ก่อนหมู่
ครับผม
เจ๊กไหหลำดำปึ๊ดสูงโอ้ยเฮานำหมู่นี้บ่มีผู้สูงเท่าเลาดอก
ครับ
พ่อใหญ่นั่นชื่อว่าพ่อใหญ่สวนสร้างสารชื่อเลานั่นล่ะก็มีไปอยู่หม้องใดก็น้อยลางหม้องวัดถ้ำสหายแม่อาจารย์ข้าน้อยข้าน้อยก็ไปเดะไปได้ลูกได้เมียเดะสิสิกลับสู้ๆกลับซะเด้อกูบ่กลับดอกกูสิเข้าบวชมึงเอาเสี่ยวมึงเอาข้าวมาส่งเฮาแหน่เด้อเฮาสิบวชอยู่ในนี่เบิ่งแหน่ข้าน้อยแหมคือแต่อยากบวชมีเมียแล้วเด้ลูกสองแล้วไปสั่งส่งข่าวให้เด้อซั่นไปส่งข่าวให้ลูกกับเมียกูเด้อกูบ่กลับดอกกูเห็นทุกข์คักแม่นหยังมึงเป็นบ้าติว่าซั่น
อืม
<laughs> เขาว่าเนาะบ้าแล้วกูกูขี้คร้านกูอยากไปบิณฑบาตกูอยากไปภาวนาแหมทำสหายซุมื้อเป็นวัดโอ้ใหญ่ขนาดบัดไปมันเป็นคือตู้รถไฟแหมอาจารย์ในถ้ำในวัดโคกลาดอำเภอหนองวัวซอนี่แหมเดี๋ยวนี้เป็นวัดใหญ่แต่ว่าว่าสิไปกราบเพิ่นเพิ่นปิดค่าโรคโควิดโรคโควิดนี่ล่ะไปบ่ฮอด
ครับ
<laughs> เพิ่นปิดบ่ให้คนเข้าเลย
ไปทางหน้าอยู่เด้
เออๆเอาจั่นล่ะที่มาวันนี้ก็มีความเกษมสันต์ให้อายุยืนนานโชคหมานทุกคนทุกเวลาทุกเวลาเอาควรแก่เวลาก็บ่มีหยังให้ฝากนอกจากอ่าจะขออนุโมทนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดทั้งเทวดาอินทร์พรหมเทวดา <coughs> ที่เป็นสหาบรรลือเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้เพิ่นมีหูแก้งตาใสแสนโยชน์โทษผู้ข้าว่าอยากอันได้รางวัลก็สร้างเป็นขอให้ศักดิ์สิทธิ์ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญที่ว่าลาธิการก็ข้าเถิดสาธุ
สา
สาธุ
อืม
ขอให้เจริญในธรรมสาธุ
เอาเอาโชคมาเด้อ
เด้อท่องเด้อปู่เด้อ
เออเออ
เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินปู่ลึกลับบอกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นหินศิลาแลงเนาะค่ะ เป็นที่ของพญานาคเนาะค่ะเนาะเป็นที่เก่าแก่ของโบราณเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็ได้รับชมรับ ชมเนาะค่ะเนาะก็ได้ฟัง จากหลวงพ่อลึกลับแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย ขอเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคองพารวย สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ